ส่งออกไปอีกเรือหนึ่งซึ่งต้นทางอยู่ต่างประเทศแล้วก็ปลายทางก็อยู่ต่างประเทศ ประเทศไทยเป็นแค่จุดที่ทำการขนถ่ายเปลี่ยนยานพาหนะพูดแค่นี้นี่คือการถ่ายลำอาจารย์สายันมีอะไรจะห่วงไหมครับ
ไม่ไม่มีค่ะอาจารย์นะ
อ่าไม่มีก็เฉยๆนะ แกขยับไม่ได้วันนี้พอไปพูดแล้วพูดไม่หยุด เออแต่คนนี้นะอาจารย์นะบอกให้ ผมผูกไททีไรนึกถึงแกทุกทีเลย เพราะเป็นคนที่สอนผมผูกไทคนแรกนะคนเดียวนะตั้งแต่ผมยังผูกไทไม่เป็นนะไปช่วยแกบอกให้ช่วยไปสอนซื้อ ไปผูกไทงี้งี้งี้อ่าโอเคขอบคุณมากนะไม่เคยลืมนะอาจารย์อาจารย์จำได้เปล่า
ลืมไปละ
เออสอนผมผูกไทนะไอ้เส้นนั้นผมก็ยังเก็บไว้ด้วยนะ
อาจารย์เชิญต่อครับ
เก็บไว้ที่ลึกพูดมายี่สิบกว่าปีก็เพราะอาจารย์นี่แหละเป็นคนเรียกให้ผมมาพูดนะจนกระทั่งเดี๋ยวนี้พูดแทบจะ เกือบทุกวันเลยนะ เอาละครับจบนะแปลว่าเดิมทีมันมีแต่เรื่องนี้คุณจะถ่ายลำใกล้กับเมื่อคุณนำของเข้ามาจากเรือลำหนึ่งแล้วคุณจะเปลี่ยนเรืออีกลำหนึ่งเพื่อไปอีกประเทศหนึ่งเนื่องจากไอ้เรือลำแรกอ่ะมันไม่ไปแล้วมันจะกลับประเทศมันนะพูดง่ายมันไม่มีเรือไปประเทศที่สามก็เลยมาเปลี่ยนก็ไม่มีแล้วเราก็ใช้มาตราเนี่ยหากินมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการขนส่งสินค้าข้ามข้ามประเทศอ่ะหรือข้ามแดนอ่ะคือมาจากสิงคโปร์หรือมาจากมาเลก็แล้วแต่มันไม่ต้องการที่จะมา ลงที่ประเทศไทยหรอก แต่มันจะต้องอยากจะไปเขมรเนี่ยสินค้าปลายทางอยู่ที่เขมรอยู่ที่ลาวมั่งอยู่ที่พม่ามั่งก็เลยต้องใช้เส้นทางใช้ใช้ถนนบ้านเราอ่ะใช้ถนนบ้านเรามั่งใช้อากาศยานใช้สนามบินมั่งใช้เรือมั่งนะครับก็แล้วแต่ว่าจะจะใช้การขนส่งโหมดไหนนะเขาเรียก transportation นะโมเดลนะ ทีนี้ก็เลยยกเลิกนะฮะก็ฉบับที่ยี่สิบเอ็ดก็ยกเลิกมาตรา ห้าสิบแปด มาเป็นใหม่นะครับว่า ผู้ใดนำของเข้ามาเพื่อการผ่านแดนหรือการถ่ายลำเนี่ยนะก็จะมีสองแบบละ ถ่ายลำกับผ่านแดนนะออกนอกราชอาณาจักรก็คือไปประเทศที่สามอ่ะ ไม่ว่าจะดำเนินการโดยผู้นำของผ่านแดนหรือของผู้ขอถ่ายลำหรือผู้รับมอบอำนาจคือพวกโบรกเกอร์ตัวแทนอะไรต่างๆสามารถทำแทนได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าของมาทำนะครับมาติดต่อ จะต้องยื่นใบขนสินค้าตามแบบหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขระยะเวลาที่มีกำหนด แล้วก็บอกว่าของตามวรรคหนึ่ง ก็คือของผ่านแดนหรือของถ่ายลำก็แล้วแต่ อยู่ภายใต้ความรับผิดไม่อยู่นะไม่